ของมงคลแต่งบ้านรับหน้าร้อนแบบเฮงๆ บ้านสายมูมาแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะ เอาของเสริมดวงรับหน้าร้อนแบบเฮงๆมาฝากกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ต้องนี่เลยต้นไม้เสริมดวงค่ะ เพิ่มความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ถ้าเกิดว่าต้นไม้ที่จะเสริมดวงให้ดีจะต้องเป็นแบบต้นไม้เงินต้นไม้ทองอะ่ะ แล้วถ้าแบบจะให้เฮงๆปังๆสุดๆเลยนะ มีเหมือนเหรียญจีนนะคะ อยู่ในต้นไม้ จะเป็นแบบผลห้อยลงมาก็ได้ หรือว่าจะอยู่ในบริเวณต้นไม้ยังไงของเขาก็ได้ แล้วตัวฐานเขาถ้าเกิดว่าเขามีลักษณะเป็นเหมือนถุงนะ โอ้โห เป๊ะ เป๊ะเลย แถมยังมีเหรียญจีนอีก อันนี้บอกเลยว่าแบบเรียกเงินเรียกทองรับทรัพย์มั่งคั่งร่ำรวยแน่นอน มีความเป็นแฟชั่น สามารถเอาไปตกแต่งห้องทำงานหรือว่าห้องนั่งเล่นได้อีกด้วย ถัดมานะคะกับแมวกวักค่ะ โอ้โห บ้านไหนที่แบบค้าขายต้องมีแน่นอนเลย ให้น้องแบบกวักลูกค้ากวักเงินกวักทองเข้ามาแบบเนี้ย และนอกจากธุรกิจจะดีแล้วนะคะ ยังกวักพลังงานดีเข้าบ้านด้วย ให้คนในครอบครัวนะคะ อยู่กันแบบมีความสุขมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในบ้านค่ะถัดมานะคะกับปี่เซียะค่ะ ลูกหลานชาวจีนไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนเลย เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นสัตว์มงคลในตำนานของจีน เป็นการรวมกันของสัตว์ ห้า ชนิดเลย สิงโตมังกรกวางแมวนก คือเรียกทรัพย์ เรียกอย่างเดียวเลยแล้วไม่มีไหลออกด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับเป็นของมงคลต้อนรับหน้าร้อนนี้ค่ะน้ำล้นนะคะ เป็นอีกหนึ่งของมงคลที่ควรมีไว้ในบ้านเลย นอกจากจะให้ความมงคลแล้วนะคะ เอาไปตกแต่งบ้านก็ได้ ไปวางไว้ตรงไหนก็สวย ห้องทำงานก็ดี ห้องดูหนังก็ได้ ห้องนั่งเล่นอย่างเงี้ยได้หมดเลย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีน้ำล้นอยู่ในบ้าน ทุกอย่างอ่ะมันไหลลื่น ใครที่ตอนนี้นะคะกำลังมีปัญหาแบบการงานติดขัดชีวิตติดขัดไปหาน้ำล้นมาเลยค่ะ และชีวิตของคุณนะคะ จะไหลลื่นไหลลื่น เหมือนน้ำล้นที่เขาไหลตลอดเวลาแบบนี้เลย ถัดมานะคะกับสำเภาจีนค่ะ เขาว่ากันว่าสำเภาจีนเนี่ยจะคอยนำพาเงินมาให้เราตลอดทั้งปี ให้เราเนี่ยร่ำรวยร่ำรวย เหมือนเวลาที่เรือสำเภาเนี่ยเขาแล่นออกไปค้าขายใช่ไหม แล้วเวลาที่เขาแล่นกลับมา เขาก็จะเอาเงินทองกลับมาให้เราด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งของมงคลที่บอกได้เลยว่ามีแล้วรวยเฮงปังแน่นอนค่ะของมงคลชิ้นถัดมานะคะ ก็คือรูปปั้นม้าค่ะ ม้าเนี่ยเขาถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรงและความว่องไว เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสุขภาพก็คือเราจะมีสุขภาพที่แข็งแรง และในเรื่องของการงานก็คือเราจะมีความกระตือรือร้นนะคะ สามารถทำงานได้เป็นอย่างดี เงินทองก็จะไหลมาเทมานั่นเองค่ะถัดมานะคะกับหมอนปลาคาร์ฟค่ะ ปลาคาร์ฟเขาเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวย และทีนี้ถ้าเกิดว่ามาอยู่ในรูปแบบของหมอนปลาคาร์ฟแบบนี้ เพราะฉะนั้นนอกจากจะแบบอุดมสมบูรณ์แข็งแรงร่ำรวยแล้ว ใช้งานได้อีก เอามาใช้เองก็ได้ หรือว่าเอาไปตกแต่งบ้านนะคะ ก็น่ารักมากๆค่ะและของมงคลชิ้นถัดไปนะคะ กับลูกโลกจำลองค่ะ ลูกโลกจำลองนะคะ จะช่วยเสริมในเรื่องของสติปัญญา บ้านไหนนะคะ ที่มีเด็กเล็ก หรือว่ามีใครเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงวัยศึกษา หรือว่าโตแล้วแต่ก็กำลังหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของธุรกิจใดๆก็แล้วแต่สามารถเอาลูกโลกจำลองนะคะ ไปไว้ในบ้านได้เลย และทั้งหมดนี้นะคะก็คือของมงคลแต่งบ้านรับหน้าร้อนให้เฮงๆปังๆไปเลย ถ้าใครชอบนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยที่แอปแล้วก็เว็บไซต์ของ NocNoc ค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณนะคะไม่อยากพลาดกับความมู กับความเฮงความปังแบบนี้ต้องกดติดตามไว้เลย กดไลค์กดแชร์ กดให้หมด กดไปเลย จะได้เป็นการแบ่งความเฮงความปังให้กับทุกคนได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ บ้านสายมูเอาความปังรับหน้าร้อนมาให้กับทุกท่านแล้ว ลาไปก่อนแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เรื่องบ้านเลือกจนกว่าจะชอบที่ NocNoc ค่ะ
NocNoc.